โอ้โหนี่ไฟมันสว่างเหลือเกินนะ
วันนี้มาอยู่กับชุมนุมปาร์ตี้ของ
ชุมนุมรอบกองไฟ
<laughs> ชุมนุมปาร์ตี้ของบัณฑิตทั้งหลายครับ
รอเดี๋ยว รอพักพวกอีกคนนึง
รอเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ
นี่
ตอนนี้ผม มีกันสามคน
ผมฝรั่งดองตาเปิร์
โอ้ผมฮีเตอร์ครับ โอ้แน่นอนเลย
ฮิตเตอร์คืออะไร
เฮ้ยซันต้าซันต้า
ท่าน
ซันต้าเดี๋ยวรอตุ่มซันต้าก่อนซันต้าเย็นๆซันต้าเย็นๆไอ้สัตว์เอ้ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้
เดี๋ยวรอพักพวกคนนึงเดี๋ยวเราจะ
ล็อกเวมึง
อ่า
ประชุมรอบกองไฟครับ
ร้อย
เป็น
ตัว
คนครับ
คุณชัปเปิล
ที่ไหนวะ
คนไม่ยิงคนเลย
เมื่อกี้ไปยิงคนกันมา
ตามนั้นพวกบัณฑิตหัวเกรียนนะ
ตอนที่สว่างอยู่มี <laughs> ไอ้ผู้ใจดีแม่งมาแจกของ
ซันต้าซันต้าแจ็ค
แซนต้ามาแจกของไอ้นี่
โอ้
เฮ้ยมันมายังวะ
ไปดูกัน
กำลังขึ้น
เดี๋ยวรอพี่แกกัน
เดี๋ยวจะมีอีกคน
รอแต่มันนูบด้วย
ว้าวสนุกสนุกไอ้สัตว์เอ้ย
ฟีดไอ้เหี้ยฟีด
ไอ้ ขู่แม่งโคตรเป้าล่อไอ้ <laughs> ขนาด
ไปมาแล้วพี่มาแล้วน้อง
ไหนวะ
เอาเลย
มาแล้วครับครบคนแล้วครับ
เดี๋ยวผมไปจุดไฟก่อนเดี๋ยว
อ่าเหรอ
ดูมันโยนนะดูมันโยนนะได้ไกลเปล่า
เฮ้ย ปุ้ง
ดูมันโยนกะ
เดี๋ยวดูนี่
ดูมันโยน
ไปกิโลโยนนะ
โยน
เป็นกิโลเป็นกิโล
มาแล้วครับ
พอขายหมูครับเป็นกิโล
ดูมันโยนไฟ
ปุ้ง
ควางไฟไปแล้ว
อยู่แค่
ไม่เอาไม่
เอามีกครับเอามีก
เหี้ยเดี๋ยวแลกตัดพอแล้ว
สองอันครบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกลับมาเลยกลับมา
มา
มาชุมนุมรอบกองไฟ
มอบมอบ มาชุมนุมนอกก็ไฟ
อึบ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 
ชุมนุมวิดพื้น เอาเยอะ
ไม่มีอะไรทำครับหลังจากยิงคน
บ้าบอคอแตก
ฆ่าคนกันเพลิน
หาคนยิงไหม
ไม่ประชุมมันอยู่ไม่ได้
ดูได้แต่ละคนมีอาวุธอะไรบ้างครับ
M4 ครับไม่อยากออกมาในคลังเป็นร้อยครับเฮ้ยเขียวติดแล้ว
M4 และ เฮ้ยแล้วเนี่ย
เฮ้ยเขียวติดเขียวติดนอน
นอน นอน
คานไปทางขวาคานไปทางขวาคานทางขวา เชี่ยวจะมาคานรวมกันทำไมเลย
รวมร่างประกอบร่างอะไรเงี้ย
ไอ้สัตว์อ้าวอีกตัวไปไหนวะ
เหี้ย
สามเย็ดเปียกอยู่ไหนวะ
สารเจ็ดเปียด
ยิงคน
โอ้สามยิงคนครับโอ้ เดี๋ยวไปยิงคนกันต่อเลย
มัวไปยิงคน
คือป้อมปราการพวกเรานะ
อันนี้คือป้อมปราการ
เนี่ยตั้งมันตั้งนานแล้วเนี่ย
กูว่ามันปิดคลิปเถอะ
ปิด
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวใครระวังตัวนะครับรัสเซียนี่โดนยิงนี่ไม่ต้องคิดเลยคนไทยนี่พวกผมชัวร์
พอเราไปยิงเขาแล้วบอก VR ไทยใช่ไหม
ปักสีดา
เหมือนกัน
ไอ้บักชื่อบักสีดาครับบักสีดานี่โหโหดร้าย
รวมร่างเนี้ย
โหดร้าย
กันริเวอร์อีกตัวหนึ่งบังแม่
สวัสดีครับผมโยฮาร์ด
เขาจะด่าแล้วปะวะ บอกไร้สาระ
อย่าหาสาระจากรายการเราเลย
ใครจะดราม่ามากเลยครับผมไม่ฟังหรอกครับ
เฮ้ยคนเจอคนแล้ว
เจอคนแล้วเพื่อนเจอคนครับ
เฮ้ยเจอเลย
ไหน
ข้างล่างเนี่ยกำแพงไงเห็นป่ะ
กูแต่ไฟที่เปิดมาไว้แม่งสว่าง
ตามมาเลยพี่สารตามมาเลยพี่
แบบ
แต่ไฟที่
แล้ว
ไอ้เหี้ย
มันเข้า
เปิดไว้
เดินเข้า
เมืองแล้ว
โคตรสว่าง
เมือง
มันเข้าเมืองแล้ว
เดินเข้าเมืองไอ้สัส
เข้าเมืองอ่ะ
เออ
เออ
มันอยู่ตรงไหนวะ
จิบเป็น
เออ
อยู่ตรงหอคอยอ่ะ
ไปแล้วมันเดิน
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เมือง
วันนี้เราจะมาดูเพื่อนยิงกันครับ
ขึ้นสะพาน
ปล่อยไปปล่อยไปก่อน
ไม่ปล่อยเหี้ยเอาล่อดิ
ปล่อยมันเดินไปก่อนดิเฮียเกณฑ์ก่อน
เออความ
เด็กกำลังโตอ่ะ
เรามาดูเพื่อนยิงครับวันนี้ เอาสักคนหนึ่งคลิป
คอยดูมันเฟลคอยดูมันเฟล
เฮ้ยพี่สั่งแม่นนี่เหี้ยเมื่อกี้ก็ล่อเขาไป3 นัดตายเลย
ดูครับ มันอยู่ตรงไหนกันวะ
มันโดดมันโดดมันโดด
โดด
กระโดดส่งสัญญาณรีบต้องกระโดดให้เขาด้วย
ซึ่งเราส่งสัญญาณเนี่ยความตายครับ
เอาโดดเลยครับโดดเลยครับ ไปรีครับ
อยู่ตรงนี้ครับ
เฮ้ย น้องบาสเอาไปเลย
ครับ
เอากล้องไปเนี่ย
ไหนครับ
นี่ทิ้งให้เราไอ้เหี้ยส่องเอาเอง
โอเค
สองผู้โชคดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผม โอเค
เขาอยู่ใน safe zone
เขาอยู่ใน safe zone นะ
เขายังไม่เจอ
แต่พวกเราจะรอเขาออกนะครับเราก็จะยิงตูดเขา
เขาเจอเขาเดินแล้วโดด
ใช้กดอะไรวะ
เขาเดินแล้วโดด
กดอัปเบะอัปเบะ
ไปแล้วครับเขาวิ่งแล้วเขาออกตัว
เขาวิ่ง
แล้วเขาก็ขึ้นไปที่เดิมไอ้คุย
ใช้กดอะไรวะ
กลัวมองไม่เห็นนะจุดไฟเพิ่มให้
ที่ขวาที่ขวาไปแล้วไปแล้วเขาวิ่งแล้วครับ
ขวา อ๋อ
ควางไฟไปแล้ว
100 เมตร100 เมตรสุดท้าย
ควางไฟไปแล้ว
ไปพึ่ง เอา
เขาออกตัวแล้วครับ
มาเอาอะไรไปโซนแล้วนะ
ต้องออกตัวตามเขา
มันเอาอะไรไปโซนแล้วรู้
ไปแล้ว
มาออกแล้วครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ มันวิ่งมาแล้ว
ไอ้บาสซูมไว้บาสซูมไว้
เฮ้ยถ่ายวิเอ้ย ซูมกล้องดีๆซูมกล้องดีๆ
กูยัง
จับภาพไปเลย
กล้องอันนี้ยังไม่ได้เลยอ่ะ
กล้องมึงใส่ในช่องเลขดิแล้วคลิกขวา
เออใส่ช่องเลขแล้วมากดใช้
โอเคโอเค
มึงเร็วดิบาสโอ้โหมันไปแล้วเฮียตายแล้ว
สารเนชแนล
คุณโซไม่เดี๋ยว
คุณคือผู้โชคดีครับ
รอดูไอ้สารยิง
ไอ้เหี้ยบาสมึงเหยียบเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
รอครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
เดี๋ยว
เอาละครับ
มึงจะหาเจอไหมเนี่ยบาส
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาคลิกขวาให้ตองซองหาตองเร็ว
อยู่ไงอยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ต้นไม้นี่
ล่างซ้ายมือเนี่ย
ไหนวะไหนวะ
ไปแล้วเดินแล้วสามเดินไปเรื่อยมึงได้วะจะได้ยังไงก็ได้วะไอ้สามตามโคตรชี้ได้เฮีย
เห็นไหมเนี่ยบาส
คุณคือผู้โชคดีครับ
ไหนครับผมยังหาไม่เจอเลยครับ
ด่าตามชิดไปแล้วมึงตามชิดไปแล้วสาร
เฮ้ยไปดูตรงไหนกันวะ
กูเห็นนะกูซูมที่ต่อรอดเลย
ต้นไม้
ต้นไม้ซ้ายไง
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นสองคนครับ
เออ
ถ่ายดีๆถ่ายดีๆ
ไปแล้วไอ้สายจี้เยอะสายจี้ยิง
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ โอ้ยยิงยิงใหญ่โอ้ยโอ้ยยิงโอ้ย
ยิงแล้วพี่สามยิงแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไม่ตายอ่ะ
ไอ้สัตว์เฟล
เอาละครับ
ไอ้เหี้ย
ไอ้
เอาละครับโอ้ย
เฟล
สาร
ยิงยิงโอ้
ล่วง
ยชนะแล้ว
ครับล่วง
สุดยอดครับโอ้
โง่ที่ไหนยิง10 นัดเลยเนี่ย
กี่ครั้งแล้วนะ
อีนิวเยีย
โอ้ยสุดยอดเลยครับ Happy New Year
มาชุมนุมครับ
Happy New
มาชุมนุม
ชุมนุม
Year
รอบกองไฟ
มันเฟลนะเมื่อกี้มันเฟล
เมื่อกี้มาชุมนุม
ไว้
เฟลนะ
ไม่ได้สู้
จะหลอกจะหลอกจะหลอก
มันจะหลอกครับปิดมือ
เฮ้ยขาทางซ้ายขาทางซ้ายจะหลอกจะหลอก
กระโดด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 
จะหลอก
จะหลอก
กระโดด
จะหลอกก็จะหลอก
จะหลอก โอ้โห
เมื่อกี้ไม่ได้ซูมมาโอ้โห
จะหลอกจะหลอกโอ้โห
เอาละครับ
เมื่อกี้ยิงสด
เอ้ยไปทางเดียวกันดิ
เกือบเฟลไอ้เหี้ยเมื่อกี้
จะหลอกจะหลอกโอ้โห
เกือบเปลวแล้ว
บัวบูน้ำไหม
น้ำนี่เดี๋ยวดูก่อน
รวม
น้ำหมด
มารวมประกอบร่างเป็นลกกันดั้ม
น้ำหมดเหรอ
มีไออาหารเนี่ยมันเพิ่มน้ำเพิ่มอาหารได้ด้วยเว้ย เดี๋ยวเอาไป
ไอ้แคน
นี่เราจะจบคลิปกันเองนะ
ออฟพาสต้ามีน้ำอาหารน้ำไหม
จบคลิปก็ได้เนี่ย
นะครับงั้น
จบเลยจบเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้มันเป็นความเฟลของพี่สาร
นะเดี๋
เฮ้ยติดกันตายเลย
ยวมันจะตายก่อนนะฮะจบคลิปกันแค่นี้ครับผมครับ